สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป random นะคะ ใครมาเจอคลิปนี้เรื่องราวนี้เป็นของคุณนะ ไม่มีเรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ยังไงรู้สึกยังไงนะ เป็นการเช็คความรู้สึกเขานะคะนะ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณถามถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะในค่ำคืนนี้นะ ขอบคุณนะคะทุกการสนับสนุนนะคะ ช่องของเราทุกช่องทางเลยนะ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ วันนี้นกจะมาในช่วง <laughs> หัวค่ำเนาะนะวันนี้สามารถทำได้นะคะ ก็เลยมาทำแล้วก็เป็นหัวข้อที่แบบว่าวันนี้จะให้แบบนอนหลับฝันดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วไพ่ออกมาดีนะทุกคนนะ ขอดูค่ะว่าค่ำคืนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะ ถ้าพลังงานนะไพ่ดีนะคะรับพลังงานนี้กลับไปนะทุกคนนะมาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่จีบเก่งแต่ง้อไม่เก่งนะคะ หรือค่อนข้างที่จะมีฟอร์มนะคะ <laughs> อีโก้สูงนะ นิ่งเก่งเย็นชาเก่งนะคะ หรือเป็นคนที่เก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกนะ เป็นชาวราศีเมษก็ได้ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ คนคนนี้ หรืออาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานของเขานะคะ ที่เขาจะต้องเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่อบอุ่นนะ ใจดีนะคะ คนคนนี้เนาะคุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆก็ได้เนาะถ้าคุณงอนกันอยู่เนี่ยตอนนี้นะคะ เขาอยากมาง้อคุณนะคะ เอาจริงๆอยากมาง้อนะถ้างอนกันอยู่เนี่ยอยากติดต่อมาค่ะนะ คิดถึงแล้วนะ ไม่ชอบเลยนะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันนะเขาคิดถึงคุณมากนะหรือว่าถ้าคุณไม่ได้งอนกันนะคะ เขารู้สึกว่าความห่างไกลหรือการไม่ได้เจอกัน การไม่ได้คุยกันเนี่ย เขาคิดถึงคุณมาก เขาไม่ชอบบรรยากาศที่ จะต้องห่างไกลจากคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะถ้าเขาเป็นต่างชาติเนี่ยเป็นไปได้มากเลยนะคะว่า ตัวเขาเองเนี่ยอยากเดินทางมาหาคุณเร็วๆนะคะเขาอยากมาเจอคุณแล้วนะคะคุณอาจจะ คุยกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้หรือคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะมีพลังงานของชาวราศีกรกฎ เนาะคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงหรือทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบความเร็วนะ ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะคนคนนี้ เนาะหรือตัวเขาเองทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือเขาคิดถึงคุณมากบอกเลยนะไพ่รู้สึกว่าการที่ไม่ได้เจอคุณหรือห่างไกลจากคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกไม่ชอบเลยนะคะมันทรมานจิตใจเขานะคะ หนึ่งไม้นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นคุยกันก็ได้นะคะคนคนนี้ นะคุณและเขาเนาะ เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงนะคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณตลอดเวลานะคะแม้กระทั่งในเวลาที่เขาจะต้องทำงานนะคะหรือทำในสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะเขาก็มีคุณอยู่ในความคิดตลอดนะคะแล้วก็ในกรณีที่คุณและเขาเนี่ย มีปัญหากันไปนะคะ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขานะคะเนาะ คิดถึงแต่เขาพยายามเข้มแข็งนะคะเขาพยายามที่จะไม่แสดงออกต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่า1ดาบกับ5ถ้วยเนี่ยขึ้นมาตรงกันนะจริงๆลึกๆในจิตใจอะ คิดถึงนะคะ ถ้ามีปัญหากันนะเขาก็รู้สึกผิดกับคุณเสียใจมากๆนะคะเนาะแต่เขาอะเป็น The Emperor ค่ะนะเขาไม่แสดงออกนะคะคนคนนี้ เจ็บปวดนะคะถ้าคุณและเขามีปัญหากันนะหรือความห่างไกลนะคะหรือการไม่ได้เจอกันเนี่ย คิดถึงมากๆนะ เขาคิดถึงคุณไหมคะในค่ำคืนนี้รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Strength นะคะคุณและเขาอาจจะ มีความแตกต่างกันนะคะนะ ต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยอยากกลับมามากนะอยากกลับมานะคะคิดถึง ความใจดีของคุณนะคะความอบอุ่นของคุณการดูแลเอาใจใส่นะคะคุณน่าจะเป็นคนที่ อ่อนโยนมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณอบอุ่นมากๆนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงเก่งนะคะแล้วคุณก็สามารถที่จะ รับมือนะคะหรือรู้วิธีในการที่จะ อยู่กับผู้ชายที่ดื้อได้นะนกต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่า คุณเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่ รู้จักไม้แข็งไม้อ่อนนะคะนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ เขาคิดถึงคุณนะคะเขาคิดถึงคุณมากคิดถึงความขี้อ้อนของคุณนะคะความใจดีของคุณนะคิดถึงอ่ะนะถ้าคุณมีปัญหากันไปเขาคิดถึงอยากกลับมานะคะเพราะขึ้น5ดาบเนี่ยอยากง้อนะคะอยากง้อไม่อยากเสียคุณไปนะ คิดถึงนะแต่อีโก้เขาค่อนข้างสูงเช่นกันนะคะ อยากกลับมาคืนดีนะคะเสียดายความสัมพันธ์นี้ไม่อยากปล่อยคุณไป นะ คือ คิดถึงอะผูกพันด้วยนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะคุณหรือเขานะอาจจะเป็น ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ เขาส่องคุณด้วยนะเขาส่องคุณนะคะเขาคิดมากคิดเยอะนะนอนไม่หลับนะคะมีแต่เรื่องของคุณอยู่ในหัวตลอดเลยนะ ถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ หรือคุณมีปัญหากันไปเนี่ย นกรู้สึกว่า เขาอะ ลังเลไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนะอาจจะด้วยความที่คุณอาจจะไม่แสดงออกความรู้สึกที่มีต่อเขาก็ได้นะขึ้น1ดาบที่7ดาบ เขาอยากกลับมาแต่เขาไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าคุณยังจะให้โอกาสเขาไหมจะให้อภัยเขาไหมแบบนี้ค่ะ เนาะ โอ้มีแต่เรื่องของคุณนะคะอยู่ในหัวเขาเต็มไปหมดเลยนะคะ ฟุ้งซ่านนะคะทะเลาะกับตัวเอง ความคิดของเขาตีกันอยู่ในหัวของเขานะคะ นะ ทั้งรักแล้วก็ยังอยากมาง้อคุณด้วยนะแล้วก็คนคนนี้นะถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะยังมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์นกรู้สึกว่า เขาอยากมาเจอคุณนะคะเขามีความกลัวเขามีความหวงแหนคุณนะคะกลัวว่าคุณจะเจอคนใหม่ๆกลัวมีคนมาจีบคุณมาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ กังวลนะคะ หึงหวงในตัวคุณมากๆคนคนนี้ นะถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขากลัวนะคะว่า คุณจะมีคนเข้ามา หวงแหละนะคะนะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คุณยังเป็นคนที่ สำคัญนะคะ เป็นโลกทั้งใบของเขาอยู่ นะแล้วก็ The World นะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือคนสำคัญคนที่ใช่สำหรับเขานะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่คนคนนี้นะ เขาชอบคุณนะคะ ถูกตาต้องใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วแหละนะคะ นะคุณคือคนที่เขาปรารถนานะคะแล้วก็รอคอยมานานนะ คนที่ใช่อะค่ะนะ เขาคิดถึงคุณไหมคะค่ำคืนนี้ ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ถ้าคุณมีปัญหากันไปนะคะเขารอนะ เขารอการติดต่อสื่อสารจากคุณนะคะหรือว่า เขารอเวลาที่จะกลับมาเคลียร์ใจ ระหว่างคุณและเขานะคะ การไม่มีคุณน่ะมันช่าง แบบว่ายังไงดีอะ มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะ การไม่มีคุณนะคะการที่คุณและเขาไม่เข้าใจกันต่างคนต่าง ไม่คุยกันเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ทรมานมากนะ ทรมานจิตใจเขาเนาะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ นะเขามีคุณอยู่ในใจเสมอนะแล้วก็ เขาอะนะคะเขาอยากเจอคุณมากๆนะเขารอคอยการได้พบได้เจอกับคุณนะคะเขาอยากจะจริงจังอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะมีพลังงานของชาวราศีตุลด้วยนะคะเขาโหยหาคุณมากๆอ่ะคนคนนี้ นะ ขอดูหน่อยนะคะขอดูว่าไพ่เนี่ย อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ ขอดูนะคะว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆของเราบ้างเนาะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ ขอดูทิศทางความสัมพันธ์ก่อนดีกว่านะทิศทางความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและเขานะคะ9เหรียญเนาะ แปดดาบ จริงๆนะคะคนคนนี้ ถ้าเขาเป็นคนเก่าของคุณเขาจะกลับมานะคะมีโอกาสที่เขาจะกลับมานะเพราะตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกก็จริงแต่เขาจะอยู่โดยที่ไม่มีคุณไม่ได้อะมันขึ้นแปดดาบนะคะเขายังติด อยู่กับคุณนะ ขอดู The High Priestess ใช่จริงๆด้วยนะคะ คนคนนี้ถ้าเขาเป็นคู่บุญคู่บารมี หรือว่าเป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณนะคะ เขาจะกลับมาอย่างแน่นอนนะ ไพ่ของนักบวชหญิงแล้วก็นักบวชชายขึ้นมานะ นกมองว่าคุณถ้าคุณมีคนเก่า คุณถามถึงคนเก่า เขาจะกลับมานะคะ ขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ ถ้าเขาคือคนที่ใช่เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ เขาจะกลับมานะ เหมือนกับตัวคุณเองก็ อาจจะโสดนะคะ โสดแล้วก็โสดมีคนคุย โสดแบบอยู่คนเดียวได้ แล้วมีคนเข้ามาคุณก็ ยังไม่รู้สึกว่าใครจะใช่เท่ากับคนนี้เลยนะคะนะ ถ้าเป็นตามหน้าไพ่ก็คือคุณก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะนกรู้สึกว่า คือคุณและเขาอะนะเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ นะมีพลังงานของ ความที่แบบศีลเสมอกันขึ้นมานะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้นกรู้สึกว่ามันอาจจะด้วยความที่เพิ่งเริ่มต้นก็ได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังต้องเจออะไรอีกมากมายนะคะ อาจจะมีอุปสรรคนะ หรือว่าในตอนนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะ แต่ในอนาคตนะคะ นกมองว่ามีโอกาสที่จะได้ชัดเจนนะ แล้วก็ในบางความสัมพันธ์เนี่ย ความสัมพันธ์อาจจะ อยู่ไกลกันนะคะเนาะอาจจะดูยากนะ ในความสัมพันธ์มีอุปสรรคนะคะ8ดาบก็คือแบบ ต่อให้อยู่ไกลกันก็มีกันและกันอยู่ในความคิดความรู้สึกนะ อยู่เสมอเสมอนะคะ คนคนนี้เนาะ ขอขยาย8ดาบนะคะ Judgment นะ ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนนะคะ นกมองว่ามีโอกาสที่จะได้ชัดเจนแล้วแหละนะคะนะเขาอาจจะพูดจะคุยกับคุณนะคะ ขอความชัดเจนกับคุณนะ อันนี้เป็นทิศทางความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็จะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะ Judgment ก็คือเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าอุปสรรคต่างๆที่มีก็ เหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนะคะ อุปสรรคต่างๆก็จะ ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป จะถูกแก้ไขนะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะสำหรับคนเก่าก็แน่นอนนะคะ มีการเคลียร์ มีการกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะ ต้องบอกเลยนะ คนเก่าเนี่ย ถ้าเป็นคู่บุญคู่บารมียังไงซะนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ การกลับมามีแน่นอนนะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ The Magician ค่ะ Death ค่ะ ความสัมพันธ์เก่าๆจะกลับมานะคะ ไพ่แนะนำว่าอะไรนะคะ คนเก่าๆจะกลับมาเนาะ คนที่คุณยังรอคอยนะคะ โชคชะตานะคะ จะนำพาคุณและเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ King of Swords เนาะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เนาะสำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์เก่าๆคุณจะได้กลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ ไพ่บอกว่า โอเค ไพ่บอกว่าคุณอาจจะเคยเสียใจนะคะ ผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ ในอดีตเนาะ แต่คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบความรักที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนให้กับคุณนะคะ นะ คนคนนี้เป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ นะ ที่ทำให้คุณได้มาเจอกันนะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ นะ ถ้าคุณเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ความสัมพันธ์นะ คนคนนี้เขาจะเข้ามานะคะ เป็นความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขนะ มีพลังงานของชาวราศีกันด้วยนะคะ เนาะ เป็นรักต่างวัยนะคะ เนาะ แล้วก็คนเก่าๆเนี่ย คนที่คุณรอคอยนะ ถ้าคุณรอใครสักคนหนึ่ง คนที่เป็นคนเก่าของคุณนะคะ เขาก็จะกลับมา คุณและเขาจะได้กลับมาเยียวยาความสัมพันธ์นี้ด้วยกันนะคะ ยังมีความหวังนะ ถ้าคุณยังรอเขา สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เนาะ คือคนคนนี้เหมือนเป็นคนในอดีตชาติของคุณด้วยนะคะ ขึ้น6ถ้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่รักต่างวัยก็เป็นคนเก่าๆในอดีตชาตินะคะ คนที่คุณรอคอยมาเสมอนะคะ เขาคนนี้แหละค่ะนะ ที่จะมามอบความรักที่จริงใจให้กับคุณเนาะ ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ขอให้คุณรับเอาพลังงานที่ดีกลับไปนะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังนะ เจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรกับเราค่ะนะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะ เป็นดวงของเราเองก็ สามารถนะคะแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะเนาะวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ